ปัจจุบันมีบัญชีเทรดที่เปิดกับ Forex for You มากกว่า สอง ล้านบัญชี สิ่งสำคัญที่ทำให้เทรดเดอร์พึงพอใจในบริการของเรา สิ่งแรกเลยในเรื่องของความเชื่อมั่น Forex for You ได้รับใบอนุญาต และอยู่ใต้การกำกับดูแลจากหน่วยงานทางการเงิน และมีการป้องกันเงินทุนของลูกค้าของเรา เรามีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ โดยลูกค้าสามารถตรวจสอบข้อมูลการดำเนินงานที่ผ่านมาได้บนหน้าเว็บไซต์ของเราตลอดเวลา เราทุ่มเทเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า พร้อมทั้งฝ่ายบริการลูกค้าที่คอยช่วยเหลือคุณในหลายภาษา ผ่านโทรศัพท์ ข้อความและอีเมล ยิ่งไปกว่านั้น เรามีแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพ รวมถึงเครื่องมือการเทรดในหลากหลายแพลตฟอร์ม ด้วยความเร็วในการส่งคำสั่งซื้อขาย เพื่อให้มั่นใจว่าคุณไม่พลาดโอกาสในการทำกำไร สเปรดต่ำและเลเวอเรจสูง ช่วยให้คุณรักษาความเสี่ยงให้อยู่ในระดับต่ำ และเพิ่มผลกำไรมากขึ้น โดยปรับให้เหมาะกับแผนการลงทุนของคุณ คุณสามารถเทรดได้ทุกที่กับ Forex for You Mobile สามารถเข้าถึงบัญชีเทรดของคุณด้วย Forex for You Desktop และ Web Trader รวมถึงแอปพลิเคชัน MetaTrader โฟร์ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม Partner ด้วยผลตอบแทนที่น่าสนใจ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เครื่องมือที่ช่วยวิเคราะห์ตลาด และอื่น ๆ อีกมากมาย สุดท้ายเรายังมีโปรโมชั่นและรางวัลที่น่าสนใจมานำเสนออย่างต่อเนื่อง เช่น โบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โปรแกรมแนะนำเพื่อนและเทรดดีมีรางวัล อย่ารอช้า สมัคร Forex for You โบรกเกอร์ที่คุณไว้วางใจ ได้รับความไว้วางใจจากนักเทรดมานานกว่าทศวรรษ